ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวเดทในชุด costume นักฆ่าแห่งโชซอน เธอ สมแล้วที่ได้ชื่อว่านักฆ่า ความสามารถน้องเนี่ย มันทำให้ใครต่อใครนะ ขิดได้ง่ายจริงๆ มาทบทวนความสามารถของน้องกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ ก่อนที่จะพาน้องไปลงสนาม skill ที่หนึ่ง ทุกโอกาสการทอยเต๋าก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด สอง ขั้น ไม่แสดงผลเติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทอยเต๋าก็จะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง เมื่อเราทอยเต๋าผ่านฝั่งตรงข้าม มันก็จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นตึกตัก เปอร์เซ็นต์เกินไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เธอ เปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน skill ที่สอง เมื่อเริ่ม turn ก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายทันที มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill ขโมย marble ของฝั่งตรงข้าม และเมื่อเราทอยเต๋าก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่เส้นทางเปลวไฟ ในระยะแต้มเต๋าที่เราทอยได้ ในตอนนี้ก็จะได้รับเอฟเฟกต์นำสิ่งติดตั้งออกนะ ถ้าพื้นที่เราแสดงผล เราจะทอยผ่านแมงกะพรุนของเอลินได้เลย พื้นที่เปลวไฟนะ มันสามารถสร้างได้สูงสุด สิบสาม ช่อง ความสามารถก็เหมือนกับพื้นที่ปรโลกของยอมลา แต่เธอ เดทเนี่ย มันมีข้อดีอยู่ที่ว่ามันสร้างตรงพื้นที่หัวมุมได้ มันสร้างค่อมลายได้ และสร้างด้วยการทอยเหมือนกับผีเสื้อสมุทร ข้อดีของมันนะ ต่อให้เราเนี่ยไม่มีแลนด์มาร์คอยู่ลายไหนก็แล้วแต่ ขอเพียงแค่สาดพื้นที่ไปถึง ก็สามารถโจมตีฝั่งตรงข้ามได้ ต่อมานะ ความสามารถของคอร์สเดท เธออันตรายไม่แพ้กัน เมื่อทอยเต๋าผ่านฝั่งตรงข้าม มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผนึกการเคลื่อนย้ายของฝั่งตรงข้าม ความสามารถนี้ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่สามารถกันได้นะ อันตรายจริง สายเคลื่อนย้ายเนี่ย ถ้าเจอไปคือลำบากเลย จี้เครื่องรางที่ฉันจะใช้นะ ก็จะมีหมวกไทเทระเบิด แป้นเนรเทศ รองเท้ากักขังยูนิคอร์น สุดท้ายเป็นบัตรเชิญ แผนที่ที่เราจะไปเล่นนะ ก็เป็นแผนที่ใหม่ บอกเลยว่าจุดเด่นของแผนที่นี้ ลูกเต๋าลูกที่สามเธอ ถ้าเราทอยแต้มเนี่ย ลงพื้นที่ว่าง มันก็จะสร้างแลนด์มาร์คให้เลย ทอยแต้มลงพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม ก็ป้ายสีนะ ถ้าเป็นแลนด์มาร์ค เป็นเมืองก็เปลี่ยนความเป็นเจ้าของ แต่ถ้าเราทอยเต๋าลงพื้นที่ตัวเอง พื้นที่หัวมุม พื้นที่พิเศษ มันจะเพิ่มค่าผ่านทางคูณสอง เธอ แผนที่นี้ชนะวิกง่ายนะ คือเต๋าลูกที่สามอ่ะ มันค่อนข้างป่วนจริงๆ ส่วนแต้มฉันคิดว่า น่าจะสุ่มออกไหม อุ๊ย เดทคอร์ส
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สองคน
ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลยมาเล่น
ใคร ฉัน คนแรก
LINE เกมเศรษฐี
เธอโอกาสขีด ต้อง ต้องหวังพึ่งอะไรเนี่ย ฉันน่าจะไม่ได้ใส่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมาด้วยไง เดทเนี่ย เมื่อเริ่ม turn มีโอกาสเคลื่อนย้ายนะ เหมือนคีมุนเลย เธอเห็นไหม เมื่อกี้เนี้ย เต่าลูกที่สาม คือเต่าลูกที่สามอ่ะ มันป่วนจริงนะ มันทำให้เรามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แต่ก็แอบเป็นดาบสองคม สำหรับสายวิกอย่างแบมบีน่า ในแผนที่นี้ มันทำให้เราคำนวณพื้นที่ เวลาเจอกันวิกยาก ฉันไม่น่าจะรอดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนเลย หรือควรจะเปลี่ยน
ใช้การ์ดป้องกัน
เป็นหมวกบิสกิต เจอทุกอย่างเลยนะ เธอเห็นไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ผนึกเคลื่อนย้าย เจอสาบ เจอพื้นที่เส้นทางเปลวไฟ ไม่รอด ขอเปลี่ยนหมวกละกัน อย่างน้อยๆก็กันสาบ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เอามายื้อชีวิตเพื่อใช้ความสามารถป้องกันขโมยมาเบิ้ล เกมนี้ก็มาเจอกับเดทเธอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
เลทเดทแพงแต่คนก็ปิดมาเยอะนะ
ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลยมาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
ส่วนตัวชนะคอร์สถามว่าสวยไหม สวยแต่ฉันชอบร่างแรก ร่างตำนานมากกว่า แล้วได้ทอยคนแรก
สร้างแลนด์มาร์ค
สองจี้เครื่องราง มีสาบ
ตกพื้นที่พิเศษ
ต้องระวังนะ คือต่อให้เรามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ไม่ได้หมายความว่ามันจะกันเราได้ตลอด
สิบ
แต้มเต่าลูกที่สามออกสอง เธอเห็นไหมเมื่อกี้มันเพิ่มค่าผ่านทาง สองเท่านะ ซึ่งฉันไม่อยากสร้างแลนด์มาร์กเลยกลัวเจอยิงระเบิด
สร้างแลนด์มาร์ค
อยู่ตรงไหนก็ไม่ปลอดภัย
พื้นที่พิเศษ
เอาจริงๆ เจอเดทแล้วทอยคนแรก มันลุ้นระทึกนะ
สาม
โล่ชั้นที่สาม ไม่มีเธอ
ตกพื้นที่พิเศษ
แค่ชั้นที่สอง ลุ้นอย่างเดียวอะ จะรอดไหม โล่ไม่แสดงผล วางกับดักไว้
สร้างแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คเขาละกัน ไปไหนก็ไม่น่ารอด แต่ขออยู่แถวแถวนี้เธอ
พื้นที่พิเศษ
คืออย่างน้อยๆก็ ให้เขาเดินหลายครั้งหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
เหาะมาเลยเหรอ สร้างแลนด์มาร์คเลย ลำบากอยู่นะ คือเดทมันน่ากลัว อันตรายจริง เธอคอยดูนะ พื้นที่เขาแสดงผล แล้วเขาทอย ทอยสองด้วย วิเมื่อกี้ ถ้าป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ไม่แสดงผลนะ มีโอกาสไม่รอดนะ
สี่
พื้นที่เขา คือโชคดีอย่างหนึ่งอะที่เขาเป็นร่าง อีโว เธอ พื้นที่ของเขาเปอร์เซ็นต์มันน้อยไง ร่าง อีโว เลยไม่ค่อยแสดงผล
ตาฉันแล้ว
ฉันเหาะมา ลายสองละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เจอยิงระเบิดอีกแล้วเนี่ย เชิญก่อน เราทอยสิบสองเลยนะ สิบก็ได้ไม่เป็นไร เขายืนอยู่บนเส้นทางแบบเนี้ย มันรอดยาก
สุดยอด
ไม่รอดเธอ แค่ทอยผ่านน่ะ
นักลงทุน
คิดเลย คือเรายังไม่ต้องสร้างแลนด์มาร์กก็ได้อะ เมื่อกี้เนี้ย เขาก็เจอเส้นทางเปลวไฟโจมตีละ ถ้าเราสร้างสามหลัง แล้วความสามารถแสดงผล เขาก็เจอหัวใจเต้นตึกตักอีก เอาล่ะ เจอเดทตำนาน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ใคร
เย้
ฉัน
ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลยมาเลขไลน์เกมเศรษฐี
จะรอดไหมเนี่ย การเจอเดทแล้วทอยคนแรกอะ มันเหมือนแพ้ไปแล้วอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สิบสอง
ที่เหลือต้องมาลุ้นดวงอธิษฐานเอานะ จี้เครื่องราง
พื้นที่พิเศษ
โห เป็นไอดีใหม่เหรอ ดองเพชรแล้วปิดเดทมา
ตาฉันแล้ว
ใช่ไหม
หก
น่ากลัวนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
คือเดทจี้เครื่องรางโบโบเบเบ้แบบนี้อย่าไปประมาทนะ เดทมีเพียงแค่ตัว
สี่
โหดแล้วเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ความสามารถจี้เนี่ยคือใช้เสริมเอา มันสามารถโจมตีได้เพียงแค่ความสามารถการ์ดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เธอเห็นไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
แผนที่เนี้ยมันจบวิกง่ายนะ ถ้าไม่มีกันวิกเนี่ยคือจบวิกได้เลยแบบนี้เลย เจอเดทให้วิกหนี ถ้าเดทไม่มีกันวิก วิกไปเลย อย่าไปรอให้เดทได้โจมตี เกมนี้ก็มาเจอกับพี่ไก่ทองผมทอง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ที่เขาทอยคนแรก
มาเล่น LINE เกม
ไม้เบื่อไม้เมาเหมือนกันนะกับพี่ไก่ทองอะ่ะ ถ้าพี่เขาทอยคนที่สอง
Double
เดทก็มีโอกาสขิดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าป้องกัน skill ขโมย marble ไม่ค่อยแสดงผลก็รอดยากอยู่นะ มาสองจี้เครื่องรางพี่เขามี สวิตช์โดนก๊อปปี้ รองเท้าสร้างโล่ สุดท้ายเป็นหมวกยิงระเบิด ต่อให้มีโล่สองชั้น
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันมองว่าพี่ไก่ทองก็รอดยาก คือเดททอยเพียงครั้งเดียวนะ เส้นทางเปลวไฟหนึ่ง หัวใจเต้นตึกตักหนึ่ง สาบหนึ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็โดนไปแล้วว่าเธอสาม แล้วการโจมตีของเดทคืออะไร หมวกกันไม่ได้ แค่โล่หมดก็ขิดแล้ว ปัญหาเกิดละ เส้นทางน่าจะไม่แสดงผล
ตาฉันแล้ว
ทอยสิบสอง พี่เขาก็ไม่อยู่ในเส้นทางเปลวไฟ
เก้า
เก้าเหรอเนี่ย ลำบากแล้วเธอ ตายละ เราโจมตีไม่ได้ โล่ซุปเปอร์ไม่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
เปอร์เซ็นต์ขิด มาแล้ว เดทก็มีโอกาสขิดได้นะ แบบนี้เลยเนี่ยกำลังจะขิดละ
สี่
วิโชคดีที่พี่เขาไม่เคลื่อนย้ายเริ่ม turn ต้องรอจังหวะเส้นทางเปลวไฟแสดงผลใหม่
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เรายังมีโอกาสโดนสาบนะ ถ้าเจอสาบแล้วเรียกก็ไม่รอดนะ เมืองพี่เขาคือแพงสนั่น
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกัน
คือเขาไม่เกรงกลัวเลยเหรอ
ใช้การ์ดป้องกัน
กักขังยูนิคอร์นของเราเนี่ย แบบนี้ก็ชิลเลยเธอ
Double สิบสอง
สิบสอง หัวใจเต้นตึกตักไหม ถ้าโดนหัวใจเต้นตึกตัก พี่เขาขิดได้เลยนะ
ตาฉันแล้ว
สิบสอง ถอยหลังอีกครั้งหนึ่ง
Double สิบสอง
ไม่รอดเธอ สิบสอง นี้ พี่เขาน่าจะขิด หูเจอหัวใจเต้นตึกตักไม่รอด ขโมยมาเบิ้ลสองต่อเลยนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ความน่ากลัวของเดธมันอยู่ตรงนี้เลย เดธคอร์ส มาดูนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ความน่ากลัวของเดธ เขาได้ทอยคนแรก
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
สองจี้เครื่องราง เขามียิงระเบิด ปืนหมัดเพชร แปนลาดตะเวนวาร์ป หมวกไทเท เส้นทางเปลวไฟนะ มันสร้างเหมือนกับผีเสื้อสมุทรเลย ขอเคลื่อนย้าย ตรงนี้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ลุ้นบัตรเชิญสลายโลกเขาก่อน ขอไม่ไปละกัน เส้นทางเปลวไฟโอเคเธอแสดงผล สิบสองเลยทำลายพื้นที่ของเขา
สิบ
ออกสิบเหรอเนี่ย แค่เราอะทอยลงพื้นที่เปลวไฟอะ
ตาฉันแล้ว
มันก็ได้โจมตีเธอ กดคู่สิบนะ ครั้งเนี้ยถ้าเขาเจอตีนแมวด้วย
พื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
ขิดได้เลย ขิดเธอแบบนี้คือขิด การโจมตีเดสน่ะ คือถ้าเจอไปมันรอดยากอะ โอกาสรอดคือแทบจะไม่มีเลยมั้งเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เกมนี้ มาเจอแบม เอาจริงๆแบมแผนที่นี้ถ้าเจอกันวิกฉันว่ายากนะ
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
มันคำนวณเต่าลูกที่สามยากอะ เขาต้องวัดใจกับกันวิกเลย
Double หก
หก เต่าลูกที่สามออกสอง น่าจะพอมีโอกาส ถ้าเป็นแผนที่อื่นน่ะแบมน่ากลัวกว่านี้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง
สองเต่าลูกที่สามออกหก ตายละ เขาก็ยังมีโอกาสนะ เพราะเต่าลูกที่สามลงพื้นที่ว่างตลอด นี่แหละ นี่แหละ จังหวะวัดใจ ฉันกับเขาใครจะอยู่ใครจะไป เขาไม่สร้างด้วย ไม่เสี่ยงกับจังหวะนี้หรอ น่าจะได้เลยนะ เพราะว่ามันทับถมแล้วไง สร้างปุ๊บแลนน่าจะผุดเลย
สาม
เขาไม่สร้างนะจังหวะเมื่อกี้ ฉันว่าน่าจะพลาดนะ โอกาสของเราจังหวะนี้เลย สิบสอง ถอยหลังไปก่อน
Double สิบสอง ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค แล้วอะไร แบมด่านเนี้ยมันกันเต่าลูกที่สามไม่ได้
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คือจังหวะแบมอ่ะ เขาน่าจะเสี่ยงจังหวะสุดท้ายนะ คอร์สไม่ได้เห็นเลยอ่ะ คือฝั่งตรงข้ามขิดก่อน เกมนี้ก็มาเจอกับไนกี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอาล่ะเทพี
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูก
ล่วงแน่ เขามีในประเทศนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
จี้เครื่องรางของเขาถือว่าน่ากลัวอยู่ แล้วคืออะไรเวลาเหาะ เหาะก็หายนะ
สอง
สร้างพื้นที่เส้นทางเปลวไฟก็หาย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ตัวอื่นเป็นไหม หรือว่าเป็นเฉพาะเดท
Double สิบ สร้างแลนด์มาร์ค
มีโอกาสขิดนะ
สิบเอ็ด
คือเดทเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันบอกเลยนะ ถ้าได้ทอยคนที่สอง แล้วโจมตีเดทไม่ขิด
โปรดเลือกพื้นที่
เดทสวนคืนขิดได้เลย
World ครับ
มาดูกันว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ไนกี้จะทำได้ไหม ในการโจมตีเดทให้ขิดภายใน turn ของไนกี้ การป้องกันฉันมีเพียงแค่สองนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีบัตรเชิญด้วย ซึ่งน่าจะขิดอาขิดละ
ใช้การป้องกันนะ
แบบนี้คือขิด การป้องกันไม่แสดงผลไง โจมตีคนอื่นมาเยอะ เวรกรรมเนี่ยวิ่งตามมาละ เจอบัตรเชิญ ทะลุอีกครั้งหนึ่ง หรือยังไง ถ้าไนกี้ทำไม่ได้ แล้วถึงคิวเดท ขิดนะ ไนกี้จะทำถึงไหม ต้องมาลุ้น
สอง สร้างแลนด์มาร์คเจ๋งอะ
ถ้าทำไม่ถึงคือขิด
ยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เดทมัน ขนพองสยองก้าวจริงๆอ่ะ ความน่ากลัว เขามาบนเส้นทางเปลวไฟเหรอ เจอขังกง แต่ไม่เป็นไรเธอ น่าจะพออยู่ พอรอดชีวิตนะ มาเบิลเนี่ยน่าจะไม่พอจ่าย แผนที่เนี้ยมันเป็น arena มั้ง ค่าใช้จ่ายมันก็แอบแพงนะ
นะ
สิบสอง
Double สิบสอง
ยัง น่าจะพอรอดอยู่มั้ง การป้องกันไม่มีละ ตอนนี้มีเพียงแค่การ์ด
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดไปก่อน
ใช้การ์ดป้องกัน
เจอตัดเหรอ ถ้าขาย อาขายก่อน
ไม่นะ
กู้เอาไว้ใช้ยามจำเป็น ครั้งเนี้ยน่าจะไม่รอดแล้วเธอ
ไม่นะ
ห้า วาร์ปไหม
แลนด์มาร์ค
วาร์ป ขิด ต้องโจมตีเดทแบบนี้เลยนะ ให้ขิด ถ้าเดทรอดเดี๋ยวจะขิดเอง
ไม่นะ
แสดงว่าไนกี้ทำถึง เกมนี้มาเดี่ยวสี่เธอก็เจอเดท
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอผีเสื้อสมุทร และเจอสีการดีอีโว เกมนี้ใครได้เล่นคนแรกคือขิดแน่นอน ผีเสื้อสมุทร
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
เธอเดาเลย ผีเสื้อสมุทรเจอเดทเก็บ แล้วฉันก็ไปเก็บเดทอีกที รูปเกมน่าจะเป็นประมาณเนี้ย
Double
แต่ที่ฉันมาเล่นเดี่ยวสี่ก็เพราะว่าอะไร
สอง
อยากจะโชว์ความสามารถคอร์ส สักนิดนึงก็ยังดี
แลนด์มาร์ค
เล่นเดี่ยวสองอ่ะ มันเห็นแค่เอฟเฟกต์ไง มาดูที่เครื่องรางนะ ผีเสื้อมีหมวกไทเทระเบิด เกาะลอยฟ้าเนรเทศ บัตรเชิญหุ่นไล่กา เป็นเศรษฐีด้วย รองเท้าซุปเปอร์ไดเมนชั่น
สอง สร้างแลนด์มาร์ค
จี้เครื่องรางของเดทเขามีหมวกบิสกิต โดนเนรเทศ บัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่กักขังยูนิคอร์น ส่วนน้องสีการดีก็ประมาณนี้เธอ เอาฉันมองผิดเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันได้เล่นเป็นคนที่ สามเหรอเนี่ย สิบสองได้ไหม ไปเลย พื้นที่เปลวไฟ
Double สิบสอง
อย่างน้อยๆก็ ไปสาบ ความสามารถคอสแสดงผลนะ แต่ผีเสื้อก็น่าจะขิดอ่ะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะแล้ว
ยังไงดีเธอ ถ้าสิบสองถอยหลังผีเสื้อขิดแน่
Double สิบสอง
น่าจะไม่ได้เห็นไหม
ตาฉันแล้ว
โอเค พอได้อยู่ แต่เราจะทำยังไงอ่ะ ทอยถอยหลังแปดเจ็ดละกัน
เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค
เกมนี้ขอไม่เน้นชนะนะ
หลบพื้นที่พิเศษ
ผีเสื้อคิดแล้วอะพื้นที่เปลวไฟ มันยังอยู่เธอ คือการสร้างพื้นที่เปลวไฟมันเป็นแบบผีเสื้อสมุทรไง
ไม่นะ
ถ้ายืนอยู่บนพื้นที่ยังไง มันก็เจอโจมตีอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่อุตส่าห์แบบว่า จะไม่โจมตีผีเสื้อแล้ว ไม่ได้เห็นอีกเธอ
Double สิบสอง
ความสามารถคอร์ส เอาจริงๆ ไม่ต้องมีคอร์สก็ได้นะ คือไม่มีคอร์สก็โหดน่ะ เอาล่ะ ทีเนี้ยมาลุ้นกันว่าฉันจะรอดไหม ต้องหวังพึ่งป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายกับป้องกันขโมยมาเบิลนะ ฉันไม่ได้อยู่บนเส้นทางเปลวไฟ แต่รอบนี้ น่าจะโดนละ หูตีนแมว ดีนะที่เขาไม่ทอยลงเมือง แต่ครั้งหน้าอาจจะไม่รอด เขามีออกเกาะ เดทมันเป็นตัวที่อันตรายจริงอะ เนี่ยเธอเห็นปะ ถ้าป้องกันขโมยมาเบิลฉันไม่แสดงผลนะ หูย ยังมีโอกาสขิดอยู่ ไม่แสดงผลหน่อยเหรอ ป้องกันขโมยมาเบิลเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ประมาณนี้เธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
สิบสองไปเลย
Double สิบสอง
ขอแสดงผลไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ผนึกการเคลื่อนย้ายเขาหน่อย
ตาฉันแล้ว
ครั้งนี้แหละ สิบสองถอยหลัง
Double สิบสอง
ผนึกไหม ต้องมาลุ้นว่าทอยผ่านเนี่ย คอร์สขึ้นไหม โอเคเธอคอร์สขึ้น เขาน่าจะพอจ่ายนะ เขาได้มาเบิ้ลจากฉันไปเยอะเลย
ยอด
เคลื่อนย้ายมา
หยุดพักก่อนนะ ตาฉันแล้ว
กดขี้ ทอยสิบเอ็ด
เก้า
เก้าเหรอ ก็ถือว่าโอเคได้ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเขาแสดงผลเธอ กักขังยูนิคอร์นฉันไม่แสดงผลหน่อยเหรอ เสี่ยงอะจังหวะเนี้ยเสี่ยง
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาไม่ยืนอยู่บนเส้นทางเปลวไฟอะเธอ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวเดทในชุด costume นักฆ่าแห่งโชซอน ไม่ได้เห็นความสามารถคอสเลย คือเห็นแค่เวลาเราทอยผ่าน แล้วเขาติดเอฟเฟกต์แต่การแสดงผลเนี่ย ยังไม่ได้เห็น เขาคิดก่อน แล้วถามว่าเดทโหดไหม ฉันพูดได้เต็มปากเลย โหด แต่เดทก็แพ้ได้นะ ถ้าฝั่งตรงข้ามได้ทอยคนที่สอง แล้วเขาโจมตีหนักหน่วง เดทก็ขิดเหมือนกัน สรุปเลยนะ เดทเป็นตัวที่คุ้มค่าแก่การตามหา ความสามารถโหด และยังเล่นได้อีกนาน ถ้ามีเพชรมีกำลังก็แนะนำให้ตามหานะ มันโหดจริงๆเธอ เป็นตัวที่โหดด้วยตัวของมันเองอะจี้คือทำหน้าที่แค่เสริมความโหดให้เดทเฉยๆ และที่สำคัญ ขอขอบคุณน้องกายด้วยนะที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิว คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ